แจ้งมาก็บ่ฮู้จะกิ๋นหยังเนาะ <laughs> โรตีก็แล้วกั๋น อันนี้โรตียี่ห้อนี้ลำเน่อเจ้า ใผอยู่ต่างประเทศก็หาซื้อได้ต๋ามร้านแขก ร้านไทย มีขายตลอด ห่อนี้มีสี่แผ่น แผ่นละ 25 บาท แจ้แข็งไว้นะคะ ไม่ต้องเอาออกจากตู้เย็นเจ้า ถ้ามันแข็งๆ ก็เอาไปทอดได้เลย ทาเนยลงไปในกระทะเลยเจ้า ถ้าใผอยากใส่ไข่ก็ใส่ได้เนาะ แต่สมศรีไม่ชอบใส่ไข่นะคะ เสร็จแล้วก็เอาโรตีใส่ลงไป นี่เจ้า กลับด้าน ถ้าใผอยากใส่ก็ใส่ไข่แหละ แต่สมศรีไม่ชอบเนาะ เป๋นคนตี้ไม่ชอบใส่ไข่ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเจ้า หันก่อ แผ่นเดียวก็อิ่มแล้วนะเนี่ย แล้วเราก็จะใส่นมลงไปนะคะ นมมันแจ้ตู้เย็นไว้ มันก็เลยบ่ใค่ออกมา สมศรีก็เลยต้องเป่าเอา <laughs> สมศรีเหมือนละอ่อนสมัยแต่ก่อนเนาะ เป๋นละอ่อนน่ะ กิ๋นนม นมต๋าหมีนี่นะ เวลาไปซื้อน้ำแข็งใสเนาะ เปิ้นจะเอาใส่น้ำแข็งใส แล้วก็เวลากิ๋นกับข้าวอะหยัง สมัยแต่ก่อนมีสตางค์เนาะ อยากกิ๋นอะหยังนี่นะ เอาข้าวนึ่งจ้ำ <laughs> ชีวิตในวัยเด็ก กิ๋นอะหยังก็ต้องประหยัด นี่เจ้า ไปกิ๋นด้วยกั๋น
ก่อนไปทำงาน ตอนเช้าๆ ยี่ห้อนี้อร่อย สมศรีไม่ชอบใส่ไข่ ใส่ไข่ก็ได้เหรอ เมืองไทยไม่รู้มีขายหรือเปล่า